นึกถึงพ่อถึงแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วอะ เวลาทำบุญหรืออะไรต่างๆเนี่ย ทำยังไงถึงจะ ได้ถึงพ่อแม่ที่เสียไปแล้วฮะ พระอาจารย์กรุณา แนะนำด้วยฮะ
ดี แสดงว่าเราเนี่ยกำลังทำจารีตศีลนะพระพุทธองค์เนี่ยทรงสอนว่าหน้าที่ที่มีต่อบิดามารดาเมื่อท่านล่วงลับไปแล้วเนี่ยต้องทำบุญอุทิศไปให้อันนี้ให้เราน้อมอันที่หนึ่งก็คือว่าเราทำด้วย ไม่ใช่ว่าเราอยากทำอย่างเดียวแล้วเราทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าด้วยความปรารถนาของเราอันเนี้ยไม่ใช่ว่าเราคิดเองอย่างเดียวแล้วโอ้มันถูกต้องตามคำสอน นะให้เราภูมิใจเพิ่มขึ้นไปนะคราวนี้ทำอย่างไร นะ ความจริงแล้วเนี่ยด้วยประเพณีที่เราทำบุญแบบที่เราเอารูปมาตั้งอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็กรวดน้ำนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นโดยพื้นฐานที่เราก็นิมนต์พระมา สวดที่มีกระดูกมีรูปมีอะไรเพื่อเป็นสื่อบอกว่าเนี่ยเรากำลังทำให้กับท่านนะความจริงทุกครั้งที่เราทำความดีนะทุกครั้งที่เราเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยยัง มีบุญอะไรที่มันใหญ่ๆขึ้นมาเนี่ยแล้วเราก็น้อมอุทิศบอกว่าในขอบุญเนี่ย ขอให้ถึงแก่บิดามารดาของเราเนี่ยอันนี้ก็ได้เหมือนกัน นะโดยที่ว่าไม่ต้องไป รอไปที่วัดหรือไปอะไรนะให้ทำบ่อยๆก็คือเราสามารถอุทิศได้ไม่ต้องรอว่าปีหนึ่งครบรอบวันตาย <laughs> แล้วก็ไปทำบุญอะไรเงี้ยการที่เราทำตัวเป็นคนดีเป็นคนที่ ดีของสังคมหรือการที่เราทำบุญอะไรขึ้นมาเนี่ยถ้าเราอยากจะอุทิศตอนไหนรีบอุทิศได้เลยนะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราเนี่ยกตัญญู นะ แต่ส่วนท่านจะรับไม่รับอันนี้แล้วแต่ท่านละ ที่อาตมาเคยบอกใช่ไหมว่าถ้าบุญระดับทานในระดับอะไรเงี้ยถ้าเกิดท่านได้ดีไปอยู่บนสวรรค์แล้วเนี่ยท่านต้องการบุญจากเราเนี่ยในระดับภาวนา งั้นให้เราเนี่ยมาทำสมาธิมาเจริญพุทธคุณอย่างไหว้พระสวดมนต์แล้วระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้านี่อันนี้ระดับภาวนาไอ้ที่เราเนี่ยทำงานทำอะไรด้วยใจที่เมตตาให้อภัยนี่อันนี้ระดับภาวนาเลยนะที่เราเนี่ยมีใจที่ทำให้เราเนี่ยให้อภัยคนอื่นได้เนี่ยโอ้โหนี่บุญทั้งนั้นเลยต้องการบุญระดับนี้แล้วถ้าเกิดเราเนี่ยอยากจะให้ท่านได้บุญเยอะๆนะเราเนี่ยได้อัตภาพได้สังขารเนี่ยมาแล้วเนี่ยได้บวชโอ้โหนี่ก็ได้บุญบวชแล้วได้ปฏิบัติรักษาศีลได้เจริญภาวนาได้เห็นธรรมตามความเป็นจริงถ้าอยากจะให้ท่านได้บุญเยอะ นู่น ทำให้ตัวเองเนี่ยได้มรรคผลนิพพานเนี่ยโอ้โหนี่รับรองเลยว่า ท่านต้องอนุโมทนาอย่างยิ่งเลยนะงั้นเราต้องอุทิศอยู่ตลอดเวลาที่เราทำความดีแล้วก็ระลึกถึงท่าน
ครับกราบขอบพระคุณครับ